ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมยูโซคิดนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ARBS กันอีกครั้งหนึ่ง และในวันนี้นะครับเกม ARBS ก็มีตัวละครเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ คุณเห็นนี่หรือเปล่า นี่ครับ นี่คือหุ่นยนต์ตัวใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Spider นะครับผม นี่เราลองเอามาดูก่อนหน้านี้ก็มีหุ่นยนต์มาตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหุ่นยนต์ตัวที่สองนะครับที่เกมอัปเดตเข้ามา เป็นหุ่นยนต์สีน้ำเงินนะครับ มีขาสี่ขานะครับ อ่า แล้วก็มีอาวุธเป็นเหมือนเออปืนใหญ่หรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มีอาวุธเหมือนเป็นปืนใหญ่มั้งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผม แล้วก็มีหมายเลขเจ็ดอยู่ตรงข้างๆด้วย ดูเท่ดี และส่วนชิ้นส่วนนี้ก็มีมีชิ้นส่วนเป็นชิ้นส่วนขานะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปืน ชื่อว่า Thunderbolt น่าจะปล่อยสายฟ้าได้นะอันนี้ แล้วก็มีคามิคาเซ่โดรน <laughs> อาจเป็นโดรนระเบิดนะครับผม เออ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันน่าจะเป็นโดรนระเบิดนะคามิคาเซ่โดรน ปล่อยโดรนแล้วแบบปล่อยโดรนไปเป็นระเบิด แล้วก็ Spider Plasma Field Plasma Field นี่มันความสามารถคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เราลองไปดูความสามารถของไอ้เจ้าหุ่นยนต์ Spider นี่กันดีกว่า มาฮะ จากกลสังหารตัวใหม่ที่มี code name ว่า Spider ไปครับ ลองดูสู้กับสไปโนซอรัส ตอนนี้เหมือนชาร์จสายฟ้านะครับ อ๋อ นี่ครับโดรนคือคือโดรนระเบิดจริงๆด้วย และส่วนปืนก็ยิงเป็นปืนสายฟ้านะครับ เป็นไงบ้างฮะ โอ้โห เรียบร้อยสไปโนตายไปแล้วหนึ่งตัว และไอ้ Plasma Field มันทำอะไรได้อะ โอเคผมว่าเราเอาอย่างนี้ดีกว่า เราลองทีละชิ้นส่วนดีกว่า ผมไม่ค่อยรู้อะเอามาแค่ Thunderbolt อันเดียวพอ อ่า อย่างนี้ ไหนเราลองมาดูอาวุธแรกนะครับ คือ Thunderbolt เป็นเหมือนปืนสายฟ้ามั้งเมื่อกี้ เราจะลองดูนะครับว่าปืนชาร์จแล้ว แล้วก็ยิงเปรี้ยง โอ้ยิงแบบยิงเป็นสายฟ้า damage ต่อเนื่องแรงอยู่นะครับ ดอกเดียวครึ่งหลอดเลยสำหรับคิงคอง แล้วก็ยิงอีกนัดหนึ่ง <laughs> ช็อตเออคิงคองตายไม่หลอด เฮ้ยเอาว่ะโอเคต่อไปเราลองชิ้นส่วนต่อไปกันดีกว่า เมื่อกี้เราลองเอ่อเมื่อกี้เราลองปืนสายฟ้า Thunderbolt ไปแล้ว คราวนี้เราลองแค่คามิกาเซ่โดรนแล้วกันติดไว้อันใหญ่ๆตรงนี้เลย อ่า อันเดียวพอคามิกาเซ่โดรนไปครับ เจอกับคิงคอง คือจะปล่อยโดรนระเบิดไปอย่างที่ว่าเนี่ยเป็นโดรนลำเล็ก ๆ นะครับ แล้วก็ ระเบิดตูมตูมตูม เหมือนโดรนจะมีจำกัดหรือเปล่าเนี่ย เหมือนปล่อยออกมาสามลำนะครับ แล้วก็ เหมือนจะไม่ปล่อยเพิ่มออกมาแล้ว โดนเหวี่ยง <laughs> โดนคิงคองเหวี่ยง อ๋อเหมือนคามิคาเซ่โดรนจะมีจำกัดนะครับผมไม่สามารถปล่อยเพิ่มได้น่าจะมีสูงสุดแค่สามลำ เหมือนเป็นแค่แบบ damage เสริมเฉยๆนะครับไม่ ไม่แรงอะไรสำหรับคามิคาเซ่โดรนตรงนี้โอเคงั้นสำหรับคามิคาเซ่โดรนเราก็ผ่านไปนะครับเป็นโดรนระเบิดที่แบบค่อนข้างไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อันนี้คือ Plasma Field คือมันจะทำอะไรทำให้ stun เหรอหรือว่าอะไรอ่ะลองดูแล้วกัน Plasma Field สำหรับสิ่งนี้เหมือนเป็นแบบสายฟ้าแล้วปล่อยปล่อยสนามแม่เหล็กอะไรบางอย่างอ๋อนี่ไงมันคือสการ stun นะครับ ทำให้คิงคองหยุดไปเมื่อกี้ แต่ว่าเหมือนจะไม่มี damage นี่เหมือนมันทำให้ชะงักนะครับเหมือนช็อตไฟฟ้าให้ยืนยืนอยู่กับที่นะครับ แต่ไม่มี damage เลย โอเคไหนๆเราก็มีหุ่นยนต์ตัวใหม่แล้วเราก็มาลองอันนี้กันเลยดีกว่าหุ่นยนต์ตัวใหม่ปะทะกับหุ่นยนต์ตัวเก่าใครมันจะเก่งกว่ากัน <laughs> หุ่นยนต์ตัวใหม่นะครับมีอาวุธก็คือ Thunderbolt นะครับเป็นปืนสายฟ้าที่สุดแสนรุนแรงนะครับแล้วก็มีคามิกาเซ่โดรนเป็นโดรนระเบิดนะครับที่จะทำให้เป้าหมายนั้นกระเด็นแล้วก็โดน damage เล็กน้อยแล้วก็มี Plasma Field นะครับที่ทำการ stun ศัตรูนะครับผมและส่วนเราจะลองเอามาสู้กับหุ่นยนต์ตัวเก่านะครับที่ชื่อว่าบอสบอสเนี่ยมันอาวุธมีแค่ปืนนะครับปืนที่แสนรุนแรงแค่นั้นเลยไม่มีอย่างอื่น มา บอสกับสไปเดอร์ใครที่จะเป็นจักรกลที่แข็งแกร่งกว่ากันนะครับรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ไปครับลุย ยิงไปแล้วครับสำหรับบอสโอ้โหตอนนี้สไปเดอร์นะครับทำการช็อต Plasma Field แต่เหมือนจะไม่โดนแล้วปล่อยคามิกาเซ่โดนออกไป ตอนนี้บอสยิงรัวๆสไปเดอร์ช็อตไฟฟ้าใส่เฮ้ยตอนนี้บอสกำลังจะตายบอสเลยขากำลังจะแตก แรงมากตอนนี้เรียบร้อยโอ้โหสไปเดอร์ สามารถยิงฐานของบอสแตกแล้วบอสก็กระเด็นกระจายตายไปแล้วนะครับผมส่วนสไปเดอร์ก็ใกล้ใกล้เดี้ยงเหมือนกันถ้าฐานพังก็น่าจะแพ้เลยนะครับสำหรับหุ่นยนต์พวกนี้ เอาว่าผมว่าในอนาคตมันต้องมีหุ่นยนต์ตัวอื่นมาอีกแน่เลยงั้นเราเราลองมาดูกันดีกว่าว่าหุ่นยนต์ตัวนี้จะสามารถต่อกรกับเหล่าตัวละครใน ARBS ได้สักแค่ไหนมางั้นลองลองรวมพลังเหล่าตัวละคร ARBS เอาไปให้ได้อีกหนึ่งตัวเอาเออเอาพูรัสซอรัสไปด้วยจระเข้ยักษ์ดึกดำบรรพ์แล้วมีอ่าตั๊กแตนยักษ์ไปด้วยอีกหนึ่งตัว เอาว่ารวมพลังกันเลยมาจะสู้กับไอ้เจ้าตัวนี้ได้หรือไม่ อ่ะ ทีเล็กด้วยอีกคนหนึ่งพอไหมห้าตัวละครตัวตึงแล้วตัวละครตัวตึงห้าตัวนี้จะสู้กับสไปเดอร์หุ่นยนต์สังหารสายฟ้านี้ได้หรือไม่นะครับไปเลย มาแล้วมังกรเริ่มจากการพ่นไฟ แต่เลือดลดไปนิดเดียวมังกรโดนช็อตเหมือนเดิมมังกรกำลังจะตายมังกรเลือดเหลือหนึ่ง แต่มังกรยังบินหนีไม่ได้ตอนนี้ทีเล็กกับเอ่อไฮดราเดินเข้าเดินเข้ามาใกล้แล้วแต่โดน Plasma Field ทำให้ ตัว stun ยืนอยู่กับที่นะครับตอนนี้มังกรตายไปแล้ว เฮ้ยตอนนี้หุ่นยนต์ก็ขาขาดไปข้างนึงแล้วตอนนี้เหมือนเหมือนทีเล็กจะตายไปแล้วนะครับไฮด้าพยายามกัดไฮด้าไฮด้าหัวหายไปแล้วหลายหัว ไฮด้าตายแล้วตอนนี้เหลือแค่ตั๊กแตนกับพูรัสซอรัสเท่านั้นแต่ตอนนี้ติดศพเพื่อนสำหรับตั๊กแตนตั๊กแตนเดี้ยงไปแล้วเหลือแค่พูรัสซอรัส พูรัสซอรัสเอาหางฟาดนะครับโอ้โหแต่ โอ้โหหุ่นยนต์สังหารตัวนี้มันแข็งแกร่งมากนะครับ สามารถจัดการเหล่าตัวละครตัวเต็งในเกม ARBS ไปได้โดยเพียงเสียขาไปแค่ข้างเดียว โอ้โหตัวละครตัวนี้มันโคตรโกงมาครับทางอันนี้เลยถ้าไอ้เจ้าสไปเดอร์เนี่ยโหดนักหนานะครับเราจะส่งจักรกลที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ไปให้เจ้าสไปเดอร์นี้ต่อกรนะครับนั่นก็คือ โทมัส <laughs> โทมัส the Train นั่นเองวันนี้โทมัสนายพร้อมที่จะสู้กับเจ้าสไปเดอร์นั่นหรือเปล่าโทมัสคุงได้เลยเพื่อนฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมที่จะโค่นเจ้าตัวนั้นฉันเป็นแค่เพียงรถไฟแต่ฉันก็จะปูนปูนใส่มันเอาว่าโทมัสลุยไปเลยเพื่อนมาครับโทมัสมาแล้วโทมัส the Train พุ่งมาด้วยความเร็วชนเขาให้ <laughs> โทมัสโดน plasma field แต่ไม่เป็นไรโทมัสยังดันไปต่อเนื่องโทมัสสู้เขาเฮ้ยโทมัสเหมือนสู้ได้ โทมัสพุ่งเข้าไปตอนนี้สไปเดอร์นะครับขาสองข้างกำลังจะพังเฮ้ยโทมัสสู้ได้ไงวะเนี่ยโทมัสสู้เขา <laughs> เฮ้ยตอนนี้เหมือนสไปเดอร์สไปเดอร์จะตีโทมัสไม่เข้าเลยเป็นไปได้ยังไงสไปเดอร์โจมตีโทมัสไม่เข้าหรือว่าจริงๆแล้วโทมัสแค่ค่าเลือดมันเยอะวะ เราดูข้อมูลเหรอ โอ้นี่ไงค่าเลือดโทมัสแม่งเยอะมากเลย <laughs> ค่าเลือดโทมัสแม่งตั้ง สองพันสามร้อย โอเคถ้าสู้ไม่ได้ก็ไม่แปลกเราข้ามไปแล้วกัน <laughs> ลืมดูค่าพลังโทษทีโทมัสแม่งพลังเยอะเกินไปหน่อยนี่ถ้าอย่างนั้นลองนี่ดีกว่าสไปเดอร์นะครับปะทะกับพูรัสซอรัสไซบอร์กเราลองดูค่าพลังมันก่อนแล้วกันค่าพลังก็นี่ค่าพลังแค่คูณสิบน่าจะพอไหวนะ อ่ะเรามาลองดูกันสไปเดอร์ปะทะกับพูรัสซอรัสไซบอร์กนะครับผมไปครับเริ่มได้ โอ้โหตอนนี้พูรัสซอรัสยิงโอ้โห สู้ได้ก็บ้าแล้ว <laughs> ยิงยับยิงเละพูรัสซอรัสไซบอร์กยิงปืนกลแบบเละเทะโอ้โหโอ้โหดูย้ำศพด้วย ยิงแบบไม่หยุดเดี๋ยวแล้วแล้วคือมันยังไม่ตายเหรอคือซ้ำศพอยู่นั่นแหละ <laughs> ซ้ำไม่เลิกเลยใจเย็นพูรัสซอรัสมันตายแล้วมาครับงั้นครั้งนี้สไปเดอร์นะครับหุ่นยนต์จักรกลสายฟ้ามาปะทะกับตัวนี้เลยบอกเลยว่าตัวนี้แข็งแกร่งมากนะครับนั่นคือ <laughs> รถบรรทุกแก๊สรถบรรทุกถังแก๊สนั่นเองนะครับผมบรรทุกแก๊สไปส่งที่ปั๊มนะครับอ่า <laughs> มาครับดูรถบรรทุกไปแล้วมันบืนสไปเดอร์ช็อตโอ้โหรถบรรทุกถึงกับหยุดนิ่งโดน plasma field เอือระเบิดตายอย่างง่ายได้แม่งเอ้ย ผมว่าเราลองอันนี้ดีกว่าว่ะทุกคนผมเพิ่งคิดได้ว่ะในเมื่อหุ่นยนต์พวกนี้มันสามารถแยกชิ้นส่วนกันได้ถ้าเรา เอาชิ้นส่วนจากจากตัวเก่ามาผสมกับตัวใหม่ล่ะจะเป็นยังไงเราเอาเป็นฐานของตัวใหม่ดีไหมเอาเป็นฐานของตัวใหม่แล้วกัน มาเราลองมาสร้างแบบผสมผสานนะครับอาวุธนี่หลังจากนั้นเราก็ใส่เป็นปืน Thunderbolt เข้าไปข้างบนนี่เฮ้ย ดูแบบผสมผสานความเท่นี้มันคืออะไรกัน ไหนชิ้นส่วนเก่ามีปืนอีกสองอัน มี Rocket Launcher นี่ข้างนี้มี Rocket Launcher นะครับ มี Rocket Launcher สองข้างเลยแล้วกันนี่ Rocket Launcher สองกระบอกแล้วก็มี Machine Gun Machine Gun อีกโอเค Machine Gun ติดไปอีกสองกระบอก เฮ้ย โคตรเท่แล้วยังมีชิ้นส่วนจากสไปเดอร์อีกสองอันก็คือคามิกาเซ่โดรนแล้วก็ plasma field นี่เดี๋ยวไปข้างหน้าดูมีความแบบ มีความหนามดูมีความแหลมนะครับผม แล้วก็คามิกาเซ่โดรนนี่เลยติดไว้สองข้างเลยจะได้มีโดรนหกลำโอ้ยนี่คือการล้มล่างนะครับของสอง ของสองจักรกลนะครับเออ นี่คือบอสกับสไปเดอร์นะครับมารวมร่างชิ้นส่วนกันเป็นไงความเท่นี้แล้วเราลองมาดูดีกว่าว่าหุ่นยนต์ผสมผสานเนี่ยจะสู้กับหุ่นยนต์สองตัวได้หรือไม่นะครับเออ <laughs> แต่เลือดมันยังน้อยเหมือนเดิมนะอ่ะเราลองดูแล้วกันมาหุ่นยนต์ที่ผสมผสานระหว่างบอสกับสไปเดอร์จะสู้กับหุ่นยนต์ที่แยกส่วนระหว่างบอสกับสไปเดอร์ได้หรือไม่ทำไมพูดมันดูงงๆวะเอาเป็นว่าช่างมันเราไปดูกันเลยดีกว่าไปครับ ส่วนผสมนี้จะสู้กับเบ้โอ้โหโอ้โห plasma field ยิงเข้าไปแล้วตรงนั้นบอสกำลังจะตาย เฮ้ยทำไมมันยิงยิงไปไหนอะ ยิง missile ไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้โดนช็อตไฟฟ้าช็อตใส่ตอนนี้โดน plasma field นะครับช็อตทั้งคู่ เฮ้ยแต่ตอนนี้เหมือนหุ่นยนต์ผสมผสานหุ่นยนต์ผสมผสานของเรากำลังจะตายตอนนี้โดน plasma field และนิ่งทั้งคู่ตอนนี้เริ่มพอกันโอ้โหแต่เรียบร้อยนะครับหุ่นยนต์ผสมผสานระหว่างบอสกับสไปเดอร์ เกือบชนะนะถือได้ว่าเกือบชนะเวลาถ้าเราลองแบบประสานอีกอีกสักรุ่นหนึ่งไง มันยังมีฐานของไอ้นี่อยู่อ่ะมันยังมีฐานของบอสอยู่เราลองประสานอีกสักรุ่นหนึ่งแล้วกันมาเดี๋ยวเราจะสร้างสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นแบบเป็นแขนไปเลยไหม นี่เป็นแขนไปเลยโอ้ย เอาว่ารุ่นสองนะครับนี่คือบอส X Spider รุ่นที่สองนี่ติด plasma field ไว้ตรงนี้แล้วกัน โบะเขาให้เอาว่ามี plasma field ติดอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็มีคามิกาเซ่โดนอีกเช่นเคยคามิกาเซ่โดนก็ติดไว้ที่เดียวกันแล้วกันแล้วก็ยังมีเหลือปืนอีก ยังเหลือปืน ปืน rocket launcher แล้วก็ machine gun นี่ เรียบร้อยโอ้โหหุ่นยนต์บอส X Spider นะครับรุ่นหนึ่งแล้วก็รุ่นสองเอาว่า มาเรามาดูสองตัวนี้แก้มือกับเราพวกเหล่าไซบอร์กเมื่อกี้ดีกว่ามาครั้งนี้คู่ต่อสู้ของสไปเดอร์และบอสนะครับก็คือไซบอร์กช้างแมมมอสนั่นเองเอ่อทุกคนครับทุกคนทุกคนรู้รู้อะไรไหมฮะ ผม <laughs> ผมเพิ่งสังเกตผมเพิ่งสังเกตเห็นครับทุกคนว่า ว่า <laughs> ผมวางสลับหัวหางกันอันนี้มันคือหน้าขานะครับแต่ผมไม่ให้วางมันไปข้างหลังช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะ <laughs> ผมสร้างผิดไม่เป็นไรช่างมันเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าหุ่นยนต์ที่เราผสมผสานมาสองตัวนี้จะสู้กับไซบอร์กช้างแมมมอสได้หรือไม่ถึงแม้ไอ้หุ่นยนต์รุ่นสองนี้ขามจะสลับข้างหน้าข้างหลังก็ตามคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง อ่าไปเริ่มได้ เอาละฮะช้างเริ่มกัดเริ่มจากการยิงโอ้โห ยิงลำแสงอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเอ้ยช้างเหลือครึ่งนึงแต่ว่าแตกไปแล้วรุ่นสองแตกไปแล้วเออแตกสองเลยสู้ไม่ได้ แม่งเอ้ย หุ่นยนต์ที่ที่เราสร้างขึ้นมายังสู้กับไซบอร์กพวกนี้ไม่ได้อีกเหรอเนี่ยไซบอร์กมันโกงเกินไปแล้วอย่างนั้นหรอมางั้นเราลองให้หุ่นยนต์ของเรานั้นแก้มืออีกครั้งนะครับกับไซบอร์กสไปโนซอรัส ไซบอร์กสไปโนซอรัสจะสู้กับหุ่นยนต์สองตัวนี้ได้หรือไร ไปครับลุย โอ้โหลำแสงตะการตากันมากหุ่นยนต์แตกไปแล้วหนึ่งหุ่นยนต์แตกไปแล้วสอง คือไซไซบอร์กมันมันโหดไปอะ <laughs> ไซบอร์กมันโหดเกินงั้นนี่ดีกว่าเราสู้อะไรที่มันบ้านๆลงมาหน่อยเอาเป็นมังกรแล้วกันคู่ต่อสู้มาเป็นมังกรแต่มังกรเอาเอาสักยี่สิบห้าตัวแล้วกัน <laughs> เยอะไปปะวะมันเยอะไปไหมเนี่ยผมไม่รู้ <laughs> ลองดูจะสู้ได้ไหมกับมังกรยี่สิบห้าตัวไปโอ้ มองไม่รู้เรื่อง <laughs> มองไม่รู้เรื่องเลยโอ้โหแหลกคือชิ้นส่วนแตกไปแล้วหนึ่งโอ้โห มันยังไงมันก็สู้ไม่ได้ครับมังกรแม่งเยอะไป <laughs> มันดูดิปิ้งย่างปิ้งย่างเยอะเยอะเยอะไปมังกรมังกรมันเยอะไป <laughs> โคตรเละเทะเลยมังกรแม่งเยอะไปใครมันจะสู้ได้วะอ่าลดลงมาเหลือสิบสองตัวแล้วกันอ่ะสิบตัวอะ มังกรสิบตัวสู้กับหุ่นยนต์สองตัวนี้อะ ไปสู้ได้ไหมรอบนี้ โอ้ไม่ไม่ได้เละเทะโอ้โหกลางดงควันข้างในนี้มีอะไร มีซากหุ่นยนต์ไม่นะหุ่นยนต์ของฉัน โอ้โหโดนมังกรเผาสยับสู้ไม่ได้เลยเละเทะ <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ไม่น่าจะมีอะไรกันมากมายเท่าไหร่วันนี้เราก็มากันแค่รีวิวเจ้าตัวละครที่อัปเดตมาใหม่นี้นะครับก็คือจักรกลสังหารตัวใหม่ที่มีโค้ดเนมว่า Spider นั่นเองนะครับผม โอเคตัวนี้ก็เป็นจักรกลที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับมี skill หลากหลายนะครับซึ่งดีแล้วอยากให้อนาคตอัปเดตมาเยอะๆเลยนะครับผมเล่นแล้วก็สนุกดีแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับไปแล้วเจอกัน